ดีค่ะแม่แหม่มเองจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่พาเพื่อนๆมาทานร้านส้มตำสี่แยกแซ่บนัวแถวสิริสุขดอนเมืองจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เมนูมีอะไรบ้าง เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าร้านเล็กๆจ้ะไม่ได้ใหญ่มาก เขาพาครอบครัวมาทานข้าวกันจ้า ไปกันเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเมนูนี้เลยแม่แม่เป็นคนเรียกร้องคุณพ่อเองจ้ะ ก้อยจ้ะเพื่อนๆจ๋าก้อยขมๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าก้อยหมูจ้าน่าทานไหมจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันกับแม่นะ ส้มตำหอยดองจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่ค่อยๆไปนะเพื่อนๆจะได้ดูนานๆส้มตำหอยดองจ้า ไส้จ้ะไส้ย่างจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่ทานไปบ้างแล้วนะ ไส้ย่างแล้วก็มีน้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้มแจ่ว มีผักมีข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆจ๋า อ่า แล้วก็จะมีอ่อมหมูซดน้ำจ้ะแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆจ๋าแซ่บๆหลายเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไปกันเลยจ้า เพื่อนๆจ๋ามาทานก้อยกับแม่นะแม่ทานก้อยแซ่บๆแม่เป็นคนสั่งก้อยเองแบบขมๆแล้วก็มีข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆจ๋าก้อยลองชิมก่อนว่าอร่อยไหมมีใส่หนังหมูนะจ๊ะมีพริกด้วยมีพริกกระเทียม พริกกระเทียมจ้ะ อุ้ยน้ำลายจะไหลอ่ะ อืม อร่อย กระเทียม อืม ไม่ได้แย่อย่างที่คิด ก้อยค่ะก้อยขมๆเลย เดี๋ยวแม่จะทานทีละเมนูนะเพื่อนๆจ๋า แม่ขอใช้มือนะ ก้อย อืมเพื่อนๆแซ่บ อือหือ อือหือ แซ่บ ต่อกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเมื่อกี้ข้าวคั่วที่เหงือกแม่แม่ไปเคลียร์ตัวเองก่อน อร่อยเพื่อนๆจ๋าอร่อยมาก ขมนิดเดียวไม่ขมมาก อืม อร่อย แซ่บ อร่อยเลย ก้อยจ้ะเพื่อนๆมีกระเทียมมีพริกนะจ๊ะ มีข้าวคั่ว มีหนังหมู ก้อยหมู เดี๋ยวแม่ใช้มือก็ได้นะในร้านอาหาร เกรงใจโต๊ะข้างๆ อืม แซ่บ อร่อยแซ่บ พ่อไม่กินก้อยแม่กินคนเดียว ก้อยยั่วๆจ้าก้อยขมๆ อืม อร่อย กระเทียม ก้อยจากก้อยยั่วๆเลย มาหาทานด้วยกันนะจ๊ะเดี๋ยวแม่จะกินไส้ต่อนะเพื่อนๆอร่อย
ถ้ากินได้เราก็ไม่มากินอีกเลย
ติดใจไส้ย่างไม่เหม็นคาวแล้วก็เคี้ยวง่ายไม่ต้องคายทิ้งเนี่ยไส้ถ้าไม่เหม็นคาวนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็เคี้ยวง่ายไม่ต้องคายทิ้งอ่ะใครๆก็ชอบแม่ก็ชอบ ปล่อยสักหน่อย อืม อร่อย น้ำจิ้มก็แจ่วทั่วไปใช้ได้ รสชาติดี พ่อกินแล้วจ้าเพื่อนๆ อร่อยเพื่อนๆ เหลือส้มตำไม่ได้กินตำหอยดองแล้วก็อ่อมอ่อมหมู เพื่อนๆจ๋าตำหอยดองยั่วๆเลยจ้ะพ่อท้องก็ไม่ค่อยดีแม่ชวนมากิน นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ขอซดน้ำก่อนนะ อืม สีสันน่ากินมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า อ่าตำสี่แยกแซ่บนัวจ้ะสี่แยกแซ่บนัวแถวสี่แยกสิริสุขดอนเมืองจ้ะเพื่อนๆจ๋า สี่แยกแซ่บนัวนะจ๊ะแถวสี่แยกสิริสุข อืม
เย็นกว่าวะ
หอยดอง
ว่ามันเย็น
รสชาติก็
เออเย็นกว่าเลยว่ะ
หวานหวานเปรี้ยวๆเผ็ดๆ
ก็มีขึ้นมีลงแหละ
อร่อย ราคาเขาจะมีป้ายชัดเจนเพื่อนๆจ๋า
ก็เย็นอยู่
ราคาเขาทั่วไปสี่สิบห้าสิบ
มีขึ้นมี
อืมอร่อย
ลองดู ลองดู แกต้องรับยา
อืม ร้านนี้เขาขายดีไลน์แมนเพียบเลย ของสดใหม่เสมอ สี่แยกแซ่บนัวจากสี่แยกสิริสุขดอนเมืองจ้ะ แซ่บๆเลยจ้ะ อือหือ น้ำอร่อย แซ่บ อร่อยทุกอย่างเลยเพื่อนๆ ตำหอยดองก็อร่อยก้อยก็อร่อย ไส้ย่างก็อร่อย เหนืออ่อม อ่อมหมูซดน้ำจ้ะ เพื่อนๆเห็นไหมอ่อมหมูซดน้ำ ถ้วยมันใหญ่ไปหน่อยลึก เดี๋ยวแม่ซดน้ำนะ โอ้โห รสชาติใช้ได้ อร่อย อ่อมหมูจ้ะเพื่อนๆจ๋า อือแซ่บ หมูต้องเปื่อยนะเพื่อนๆจ๋าอ่อมถ้าหมูไม่เปื่อยจบ เอา ใช้ได้ ลูกค้าเยอะมาก อ่อมหมู อ่อมหมูสดน้ำ แซ่บโอ้ย อร่อยทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ส้มตำตำหอยดองไส้ย่าง ก้อยหมูก้อยขม อ่อมหมู อร่อยทุกอย่างเลยเพื่อนๆจ๋าคนเยอะมากพนักงานก็มีห้าหกคน อร่อยจ้ะ เนี่ยจ้ะเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูนะร้านก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ๋าหน้าร้านจะเป็นแบบนี้ ไลน์แมนเยอะแยะเลยเพื่อนๆจ๋าจะเป็นห้องกระจกห้องแอร์นะจ๊ะ ข้างในก็จะมีลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยเป็นเป็นทาวน์เฮาส์สองห้องจ้ะเพื่อนๆจ๋า จะประมาณนี้นะจ๊ะใครอยู่แถวดอนเมืองมาทานได้นะจ๊ะ ตามสี่แยกแซ่บนัวแถวแยกสิริสุขค่ะดอนเมืองเดี๋ยวแม่ถ่ายเมนูให้เพื่อนๆดูนะว่าราคาประมาณเท่าไหร่ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ราคาก็จะประมาณนี้ ราคามีบอกชัดเจนสามสิบบาทขึ้นไปสามห้าสี่สิบเยอะแยะมากมายเลยอันนี้คือส้มตำนะคะแซ่บๆเครื่องเคียงปิ้งย่าง ลาบน้ำตกก้อยเนี่ยที่แม่ทาน ห้าสิบบาท เมนูจะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะส้มตำสี่แยกแซ่บนัวจ้าแม่แหม่มลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ